เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ยเฮ้ยพวกเราพี่เบสเดินไม่ไหวแล้วเบสไหวไหมเนี่ยไหวไหมครับ
เด็กๆ ได้เวลากินอาหารว่างแล้วมาเร็ว
อร่อยมาก
มันเข้าไปได้ไงเนี่ยมันขมนะ
ไม่ มันมีประโยชน์นะ ได้ได้
ไม่เอามันขม
มันไม่หอมมันไม่ประโยชน์นะ ส้มอร่อยมากเลยมีวิตามินด้วย ใช่ใช่ ให้ก็อร่อย พี่เบสลองกินองุ่นสิอร่อยมาก
ไม่เอา
เอา
ไม่เอา ไม่เอา ไม่ชอบ
แล้วก็ ร่างกายไม่แข็งแรงหรอก
พี่ไม่กินผักมาตั้งนานแล้วพี่ไม่เห็นเป็นอะไรเลย
เมื่อกี้พี่เบสไม่กินนะมีประโยชน์ด้วย
ไหนไหนดูเชียก็กินนะ เด็กๆ โอ้โห กินกันเยอะเลยบายจะหมดแล้ว โอ้โหบิงก็จะหมด เบสยังเหลือเท่าเดิมไหมเนี่ย กินไปบ้างหรือยังลูก โอเค กินเข้าไปบ้างนะผักกับลูก ร่างกายจะได้แข็งแรง เดี๋ยวนี้ดูไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยได้วิ่งเล่นเลย เดี๋ยวแม่ออกไปข้างนอกนะเด็กๆ เดี๋ยวเบสต้องกินให้หมดด้วยนะ เดี๋ยวขอไปซื้อของแป๊บนึง เดี๋ยวมานะจ๊ะ
อากิไปแล้ว
พี่เบสไม่เห็นกินเลย
แล้วใครนะเพื่อนๆเดี๋ยว
เอาก็ไปนอน
อีกไกได้ยินเอาแล้วก็ไปฟ้อง
พี่เบสไม่เห็นกินเลย
เอาขนมไปกินดีกว่า แล้วเอาจานเปล่าไปวางไว้ที่โต๊ะเพราะกลัวเด็กๆมันสงสัย ว่าจาน
แถมเลือดออกด้วย
ผมหายนะ
ไม่ พี่เบส
ไปพี่กินหมดแล้วนะ
แล้วก็กินหมดแล้ว
เลิกกินหมดแล้ว ไม่งั้นจะมีจานบนโต๊ะไว้ทำไมล่ะ
โอ้เด็กๆกินกันหมดเลยเหรอคะโอ้เก่งมากมาเดี๋ยวแม่เก็บให้นะ
ผมก็กินหมดแล้วครับแต่ผมเอาขนมมากินดิ
โอ้ ฮะ
ผมกินหมดแล้วครับพอดีว่า
อะไรเหรอ
ผมกินหมดแล้วครับแต่ว่าผมเอาขนมมากินเฉยๆครับ
กินหมดแล้วใช่ไหมอ๋อเลยเอาขนมมากินอ๋อได้ได้ได้กินให้หมด หึ กินน้ำหวานด้วยเหรอ อยากกินเยอะนะกินได้นิดหน่อยโอเคไหม
โชคดีนะเนี่ยที่อากิฟไม่รู้กินขนมก่อน ชื่นใจ
กินข้าวอิ่มแล้วเราไปออกกำลังกายกันน้องบิ๊กจะแข็งแรง ไม่เหมือนพี่เบส
อิ่มแล้วไปนอนดีกว่า
หิวไหม หิวนะ ถามว่าของเธอเธอชอบกินสุกอ่ะเคยเห็นว่าเธอชอบสุก อ๋อ น้ำเคยเห็นเนี่ย น้องบิงเราไปเรียกพี่เบสออกกำลังกายกันดีกว่าไม่เอาไม่เอา พี่เบสล่ะ พี่เบสตื่นไปออกกำลังกายกัน พี่เบสโอ้โหท้องใหญ่มาก
ไปก็ไป
พี่เบส ตื่นไปออกกำลังกายกัน
ไปก็ไป
อ้าวเด็กๆวันนี้เราจะมาออกกำลังกายกันนะ อ้าวท่าที่หนึ่งกระโดดตบ10 ครั้ง 1 2 3 4 5 6เฮ้ยพี่เบสกระโดดตบไม่ไหวอะ น้องไบร์ทดูสิพี่เบสกระโดดตบไม่ไหวไหนพี่เบสกระโดดไหวไหมลูก ไหนพี่เบสกระโดดอีกครั้งหนึ่งสิ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหพี่เบสเป็นไรเปล่าพี่เบสเป็นไรปะครับ หุยกระโดดไม่ไหวอ่ะไหนช่วยประคองขึ้นมาหน่อยเร็วช่วยกันช่วยกันอึบอึบอึบดึงแขนขึ้นมาดึงแขนลูกดึงแขน พี่เบสลุกไม่ขึ้นแล้ว
ต้องมีช่วยไปหน่อย
โอ้โอ้พี่เบสเป็นไรไม่รู้เนี่ย
พี่เบนตัวอ้วนไหมอุ้มไม่ไหวหรอกเพราะว่าพี่เบนไม่กินผักอะ
โอ้โห โอ้โหเบสลุกไหวไหมลูก อึบ โหพี่เบสครับไหวไหมเนี่ย โอ้หอบเลย
ก็เหนื่อยมาก
หอบเลยอ่ะไบร์ทหนูเหนื่อยไหมลูก
ไม่เหนื่อย
ยังแข็งแรงอยู่เลยเหรอน้องบิงหนูเหนื่อยไหมไม่เหนื่อยโหอ่ะพี่เบสลุกเร็วลุกลุก ลุก อุ้ยเป็นไรครับ
ขอไปเข้าห้องน้ำหน่อยครับ
ปวดท้องเหรอไปไปไปรีบเข้าห้องน้ำเลย
เดี๋ยวเช็คได้
เอาแล้วเนี่ยไม่ออกเลย
เป็นไงบ้างครับ
คิดไม่ออกเลยครับ
อึไม่ออกเหรอ แล้วปวดท้องหายยัง
ยัง
ยังไม่หายเอาไปไป อุ้ยอุ้ย อุ้ย โอ้ยเฮ้ยพวกเราพี่เบสเดินไม่ไหวแล้วเบสไหวไหมเนี่ยไหวไหมครับไปไปประคองเดี๋ยวแบงค์ประคองไปโรงพยาบาล อึ๊บ อึ๊บ โอ้ยพี่เบสไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวพาพี่เบสไปโรงพยาบาลก่อนไป ไป พี่เบสกลับมาแล้วไปหาหมอมาเนี่ย หมอบอกไม่ได้กินผักเลยขาดวิตามินที่อากิฟอะเอาผักมาให้อ่ะหนูกินหรือเปล่า
ไม่
หนูว่าผักไปทิ้งใช่ไหมหนูยอมรับเลยใช่ไหม นี่หนูอาแบงค์จะบอกว่าคราวหลังนะหนูต้องกินผักเยอะๆเนี่ยหนูเริ่มอ้วนแล้วเนี่ยแล้วก็ร่างกายจะไม่แข็งแรงถ้าเรากินผักเยอะๆอ่ะระบบขับถ่ายแล้วก็ร่างกายแข็งแรงกินอาหารให้ครบ5 หมู่ไงเหมือนที่คุณครูสอนนะรู้ไหม โอเคนะสำหรับเพื่อนๆน้องๆที่อยู่ทางบ้านก็อย่าลืมกินผักเยอะๆจะได้ร่างกายแข็งแรงฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องน้องบิงน้องไบร์ทกดกระดิ่งด้วยกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งบ๊ายบาย